สำหรับผม ผมมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเสน่ห์ ประเทศเรามีความสมบูรณ์ในธรรมชาติ ความสวยงามในสถานที่ ความครบรสในอาหาร และความประณีตในงานฝีมือ
Allez, vive la Thaïlande, go for Thailand. Thailand is a very nice country, and the food and the people are extremely nice. I wish everybody come to Thailand and have a nice and a great holiday. Good for Thailand. Bye.
แต่คุณรู้ไหม ผมว่าประเทศไทยมีเสน่ห์มากกว่านั้น เสน่ห์ของวิถีไทย วิถีชีวิตของคนไทยที่ให้ความสำคัญเหมือนทุกคนคือคนในครอบครัว เราใส่คำว่าใจลงไปในทุกการกระทำ เราเต็มใจตื่นแต่เช้าเพื่อรักษาความดีงามทางศาสนาให้คงอยู่ เพื่อสร้างวัตถุดิบที่มีคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ เราตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือ เพื่อให้ผู้มาเยือนได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้ประเทศไทยคงไว้ซึ่งความงดงาม และเราตื้นตันใจเสมอ เมื่อผู้มาเยือนเกิดความประทับใจ และกลับไปพร้อมรอยยิ้ม วิถีไทยนี่แหละ ทำให้ประเทศไทยของเรามีเสน่ห์ ทำให้อาหารอร่อย ทำให้บทเพลงไพเราะขึ้น ทำให้ของขวัญธรรมดาธรรมดากลับมีความหมาย และทำให้สถานที่ท่องเที่ยวในไทย น่าไปขึ้นเยอะ ท่องเที่ยววิถีไทย จับใจไม่รู้ลืม Thainess Touch my Heart